สวัสดีจ้ะ อันนี้ยายพินพามาเที่ยวศาลลูกศรลพบุรีนะจ๊ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ด้านหลังของยายพินด้านหน้าเป็นศาลลูกศรนะจ๊ะ ข้ามถนนไปเป็นศาลลูกศร แต่อันนี้เป็นโรงยิ้วจ้ะ โรงยิ้วลพบุรีเห็นไหมมีรถลากสวยๆด้วยนะ เห็นไหมรถลากสวยๆ อันนี้เขามี อันนี้เขามีการแข่งขันหมากรุกนะ จ้ะ อันนี้ อันนี้แข่งหมากรุกนะ อันนี้ยังไม่ได้แข่งนะ อันนี้ยังไม่ถึงเวลาแข่งจ้ะ สามโมงเย็นแข่ง จ้ะ อันนี้พักอยู่ แข่งที่โรงยิ้วลพบุรีอะจ้ะ อันนี้สนามแข่ง จ้ะ อันนี้ อันนี้กรรมการจะนั่งดูจากจอตรงนี้เนาะ อันนี้จะรู้ ว่าอะไรไปเลย ขออนุญาตแล้วนะจ๊ะ อันนี้มีถ้วย อ๋อเจ๊พินถึงว่าฝั่งอันโน้น ขออนุญาตนะจ๊ะ อันนี้ถ้วย ถ้วยรางวัลนะจ๊ะ นี่รายละเอียด อ๋อเจ๊พินก็เพิ่งรู้ว่าวันนี้เขามีแข่งขัน สิบแปด สิบเก้า สองวัน ค่าสมัครท่านละสองร้อยบาท อู้ รางวัลชนะเลิศได้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะ ถ้วยสวยมากเลย หมากรุกไทยประจำปี นุ่งโจมห่มไทย เพราะทุกคนที่มาในงานวังนารายณ์จะแต่งชุดไทยกันทั้งนั้นยายพินก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะการ ไอเนี่ยแข่งขันหมากรุกอย่างเงี้ย สนามแบบเนี้ย ระดับอย่างเงี้ยยายพินก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก อ๋อ อันนี้คือกล้อง กล้องส่อง รายละเอียดเยอะอยู่เนาะ จ้ะ อยู่ตรงข้ามกับศาลลูกศรนะ เพื่อนๆยายพินใครอยู่ใกล้มาดูกันได้นะ อ๋อ มันมีหลายรอบ วันที่สิบแปด อันนี้ อ๋อ เมื่อกี้ยายพินเห็นคนเยอะ นึกว่าเขานั่งทำอะไร อ๋อ อันนี้คือเป็นรอบวันที่สิบแปด คนละสองร้อยค่าสมัคร อันนี้หกรอบ มันมี วันละสามรอบ อันนี้เริ่มมาแล้ว ผู้เข้าแข่งขันเริ่มมาแล้ว ขออนุญาตจ้ะ อันนี้คณะกรรมการ อ๋อ ยายพินเห็นเขานั่งกันอยู่ฝั่งนู้นเยอะ นึกว่าอะไร เขามาซ้อมมือกันที่แท้ว่าเขามีแข่งขัน เงินรางวัลเดิมพันสูงมากเลยนะ เงินรางวัลตั้งหมื่นห้านะ รางวัลที่หนึ่งอะ จ้ะ อันนี้จอ จอ อะไรจออะไรนะ จากไอเนี่ย อันนี้คือลพบุรีบ้านยายพินนะ รถลากอย่างสวยเลย ถ้ากลางคืนนะจะประดับไฟสวยมากเพราะทำไมรู้ล่ะรู้ติเพราะว่ากลางคืนยายพินกลับมาจากไอเนี่ยกลับจากเที่ยวงานวังนารายณ์ยายพินก็จะเข้ามาตรงนี้แหละ ต้องผ่านถนนเส้นนี้จ้ะ พาเดินไป แล้วก็นะพอเราข้ามถนนตรงนี้เราเดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะไปถึงวัดปืน วัดปืนยายพินอยู่ลพบุรีมาตั้งนานยายพินไม่รู้ว่าตรงนี้เรียกวัดปืนวัดปืนก็พอถึงศาลลูกศรเดินข้ามจากศาลลูกศรหลังออกศาลลูกศรไปก็จะเป็นวัดปืน ข้ามจากวัดปืนไปก็จะเป็นบ้านพญาวิชาเยนจ้ะ จ้ะ ตอนนี้ไอ้คนแข่งขันเริ่มเข้าสนามละเดินข้ามทางเข้าสนามละ ผู้แข่งขันเริ่มเดินเข้าสนามละ มีตั้งแต่เด็กวัยรุ่นยันผู้สูงอายุนะเข้ามา ไปให้ไงเดี๋ยวยายพินเดินข้ามไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยย้อนมาดูกันใหม่นะ คนเริ่มทยอยมากันละ ผู้แข่งขันจะมีทั้งวัยรุ่นแล้วก็ผู้สูงอายุแล้ววัยรุ่นเริ่มลงสนามแล้ว เห็นไหม ขออนุญาตถ่ายลง YouTube หน่อยนะลูก ผู้แข่งขันเนี่ย เก่งมากเลยวัยรุ่นเด็กๆอ๋อ น่ารักมากฮะ YouTube ช่องยายพินชาวนาตัวดำๆดูได้
ทำเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ยคอนเทนต์
การใช้ชีวิตอะ ทำสวนทำนาทำไร่ปลูกต้นไม้
แล้ววันนี้มา
วันนี้มางานประกวดบอนสีเห็นคนเยอะก็เลยข้ามมา จ้ะแต่บอกเฮ้ยเด็กวัยรุ่นสนใจเด็กวัยรุ่นยังมาเล่น
อนุรักษ์อนุรักษ์เอาไว้
จ้ะ นะน้องอายุเท่าไหร่ถึงยังเด็กๆกันอยู่เลย ยี่สิบเอ็ด ชอบละเด็กยี่สิบเอ็ดไม่เด็ก <laughs> หน้าตาน่ารักเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก จ้ะ
นี่น้องเล็กสุดเลยให้ทายอายุเท่าไหร่
ยี่สิบยังลูกยังสิบแปด
แปดจะสิบเก้าแล้วคนเนี้ย
ยี่สิบหกโอ้โหหน้ายังเด็กอยู่เลย อยู่ที่ไหนกันลูก
รังสิตครับธรรมศาสตร์รังสิต
มาแข่งถึงนี่เลย
ใช่โค้ชพามาครับโค้ชสองท่านครับพามาเอาประสบการณ์
น่ารักมาก อ๋อหาประสบการณ์เนี่ยครั้งแรกที่ยายพินเคยเห็น น่ารักมาก ฝากดูมั่งนะลูกนะฝากกดติดตามช่องมั่ง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
จ้ะ
มี TikTok อะไรไหมครับเนี่ย
ไม่ได้เล่นเล่นไม่เป็น มีแต่เลียวกับ เลียวอะของเฟซอะ
ครับ
แล้วก็ YouTube จ้ะ จ้ะ
ไปติดตามนะครับ
จ้า เดี๋ยวยายพินรอเราก่อนเทนนิสโค้ช เงินรางวัลเยอะเนาะ เยอะอยู่เยอะเยอะรางวัลที่หนึ่งตั้งหมื่นห้านะประกวดบอลสีรางวัลที่หนึ่งได้หนึ่งพันโอ้ ลูกนี้มาหัดเล่นหมากรุกก็ดีแล้ว
โอ้โห มาเลยมาเลย
<laughs> มาเลยมาเลยหล่อมาก ขอลงขอถ่ายไปลงปกคลิปหน่อยนะรูปหล่อๆอย่างเงี้ยอ่า น่ารักป่ะเดี๋ยวยายพินจะนั่งรอดูดนศักดิ์เขาแข่งขันเนาะแล้วรอไอ้นี่ด้วยประกาศไอ้รับรางวัลจากผู้ว่าจ้ะ ป่ะป่ะเดี๋ยวพาข้ามไปเนาะ สัมภาษณ์เด็กและเด็กอายุยี่สิบกว่าๆเด็กไทยชอบหมากรุก มาไกลนะมาจากรังสิตมาลพบุรีเนี่ยร้อยกว่าโลมาแข่งเนี้ย ป่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวยายพิน ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะ นะ สวยจริงๆนะเนี่ยลพบุรีเราเนี่ย มีห้าหกเจ็ด ยายพินรอจ๊ะเอ๋มานานมากแล้วนะจ๊ะเอ๋ไม่มาสักที